Torque Torque ก็เปรียบคล้ายๆกับแรง ก็คือถ้ามีวัตถุมากระทำมีแรงมากระทำกับวัตถุ แทนที่จะทำให้วัตถุเคลื่อน แรงนี้มีผลทำให้วัตถุหมุน สมมตินี้จุดหมุน มีแรงมากระทำสมมติอันนี้คือแรง F นี่คือมุม ส่วนตัวนี้ก็คือรัศมี ก็คือแขนหมุน นิยามของ torque เป็นปริมาณเวกเตอร์ torque ก็จะมีค่าเท่ากับ R เป็น cross product หน่วยก็คือนิวตันเมตร แรงก็นิวตัน ระยะทางก็เป็นเมตร ขนาดของ torque ก็คือ เอฟ อาร์ sin เซตา เมื่อเซตาคือมุมระหว่าง F กับ R บางครั้งเราหา torque นี้อาจจะยุ่งยาก เพราะนิยามเราก็จัดสมัยก็คือได้เป็นอย่างนี้ จากตัวนี้ก็คือแรงนะฮะ F ก็คือนิยามของ torque ก็คือจะมีขนาดของ torque นะฮะ ก็จะมีค่าเท่ากับอย่างนี้ก็ได้ นั่นคือ F ตั้งฉากกับ R หรือเราจะให้ R ตั้งฉากกับ F จากรูป อันนี้คือระยะ R จากรูปนะฮะ รูปเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้รูป อันนี้คือ F ตัวนี้คือ R จากรูปเราจะเห็นว่าถ้าเราแตก F ให้ตั้งฉากกับ R จะง่าย เราก็แตก อันนี้คือ F sin เซตา ส่วน <coughs> เราเรียกว่า F ตั้งฉาก ส่วนตัวนี้เราเรียกว่า F cross เราเรียกว่า F ขนาน F ขนานนี้จะผ่านจุดหมุน อันนี้จุดหมุน จะไม่มีผลต่อการหมุน แรงทุกแรงที่ผ่านจุดหมุนจะไม่มีผลต่อการหมุน เพราะฉะนั้นจากรูป อันนี้คือ F ตั้งฉาก เพราะฉะนั้นคุณรูปคุณจะได้ว่า torque ก็เท่ากับ F sin เซตา แล้วคูณด้วย R ทำนองเดียวกันถ้ารูปเป็นอย่างนี้เราแตก R จุดหมุนจุดหมุน ตัวนี้คือ F อันนี้คือเซตา แตก R ให้ตั้งฉากแตกยังไง อันนี้คือแรงเราต่อแนวแรงออกมาได้ อันนี้ก็คือ R R จะมีทิศจากจุดหมุนไปถึงแนวแรง นี่คือทิศของ R จากจุดหมุนไปถึงแนวแรง เพราะฉะนั้นเราบิด R ให้ตั้งฉาก นี่คือ R นะเพราะ R ก็จะมีสองอันคือเราบิดอย่างนี้ บิด R ตัวนี้ แล้วก็อีกอันคือบิดลงอย่างนี้ จากรูปคุณจะได้ว่ามุมตรงนี้เซตา ตรงนี้ก็เซตา อันนี้คือ R cos อันนี้คือ R sin ทั้งหมดนี้นี่คือแตก นี่คือ R ตั้งฉาก อันนี้ R cos ก็คือ R ขนานกับแรง นั้นจากรูปเราจะได้ขนาดของทอร์ก ก็คือ R sin เซตา แล้วคูณด้วย F เพราะฉะนั้นการหาทอร์กก็คือนิยามก็คือเราแตกแรงให้ตั้งฉากกับ R หรือ R ให้ตั้งฉากกับแรงก็ได้ เอามาดูตัวอย่าง จากรูป อ่านี่เป็นแขนหมุน จุดหมุน ออกแรง F เท่ากับ สิบสอง นิวตัน ข้างบน